ทริปเมื่อวานนี้น่ารักมากทุกคน ใดๆแล้วการช้อปปิ้งของเขามีคนแบบว่า มีคนบางคนก็ไปช้อปปิ้งด้วยกันอยู่นะ แต่เดินตัวปลิว ว่าแต่ใครถือของให้ ก็ดูกันแล้วกันว่าใครถือของให้ ก็ไม่รู้สิเนาะ เขาไอ้นี่กันด้วยเมื่อวานนี้ เขามีการแข่งเกมเล่นเกมกัน แต่บุ๋มชอบ feel ที่มีคนถือของอะ่ะ ก็ดูแล้วกัน ช่วงนี้ช่วงเล่นเกมกันอยู่นะทุกคน คือแบบน่ารักมาก คนโก้ถือของพลุงพลัง แต่อีกคนเดินตัวปลิวจ้า คือแบบเนาะน่ารัก อะไรก่อน คือคุณนายปายเดินตัวปลิวเลย ล่าสุดเรียกน้องคุณนายปาย เขาน่ารักมากทุกคน เกาหลีหวาน แข่งเกมเสร็จ คือเล่นอะไรกันก็ไม่รู้ แล้วอีกคนทำไมไม่เอาออกเอง มืออีกข้างก็ว่างนะทุกคน แล้วอีกคนหนึ่งทำไมต้องแบบ พูดอะไรได้ไหม นั่นแหละ อ้าวช่วยกัน เอ้เต้าเพื่อน กลัวมือเลอะแหละ เนอะ กลัวมือเลอะไง ก็เลยต้องให้เพื่อนทำให้ ก็ทำไงได้ มีเพื่อนดีอ่ะ มี buddy ดีอ่ะ มีอะไรไหมอ่ะ buddy รักอ่ะ ขิงทำไมก่อนเนี่ย ดูเขาเหอะ เขาน่ารักกันมากทุกคน
ชื่อร้านด้วยนะครับ ข้างบนเป็นชื่อร้าน ไม่เป็นคน
เฮ้ยเดี๋ยว
อะไร
ปีนี้อีกอันหนึ่งนี่ของใส่เอาที่มึงซื้อมาไหม
โอ้ยยอมไปเถอะยอมไปยอมไปชานมมีชื่อร้านด้วยนะครับ ข้างบนเป็นชื่อร้าน
เวลาคุยกับแมวอ่ะ
กูบอกเลย ถ้าตื่นขึ้นมาเท่านั้นแหละ โอ้ยออฟมึงหมูเป๋
อ๋อถึงขอบตา
ตูด เฮ้ยเฮ้ย
อันนี้รูปอะไรครับ
อมบักก๊อฟบุบเลยบุบเลยปาดบุบเลยไป
ตบหัวตบหัวเหรอ
อย่าอย่า
ผมมันของจริงอะครับ
ไอออฟ
บุบเลยของกูโอ้ย ไป มึงเรียนกูดู มึงเรียนกูมองไหม
เดี๋ยวกูเห็นมันขึ้นให้
เอาดู นี่มึงเจอกูเฮ้ยบอก เฮ้ยเฮ้ย
อันนี้
ปลาอะไรเรียนไม่จบ กูหาย10,000กูแม่งคนใจปั้มเว้ย
ถ้ามั่นใจขนาดนี้เฉลยไปมั่วซั่ว
ให้5,000ปลาอะไร กูวายยังเรียนไม่ กูวายยังเรียนไม่ ปลาอะไรเรียนไม่จบ อ่ะคนละหนึ่งคำถามเป็นคำตอบ อ่ะ
ตอบเล่นๆปลาโง่
ปลาโง่ผิด ปลาอะไรพี่ โอริโอไทยแลนด์จุกุ
จอครับ
ตอบ
ปลาติดเอฟ
ใกล้แล้วเนี่ยมึงใกล้แล้วไม่ได้ ผมชอบอาหารเกาหลีอยู่แล้วผมให้ประมาณ2
ชอบแต่อาหารไหม
คุณก็ชอบ
เดี๋ยวก็เจอกัน
อ๋อพี่กินให้เป็นโอกาสตลอดเลยคนนี้
ครับ
เขากลัวแล้ว
หัวมึงนะ
กลัวแล้วตอนนี้กลัวแล้ว
หมายถึงกลัวน้องผู้หญิงเขาเหรอ
กลัวพี่เบนละ
กลัว
เนี่ยโบ้อย่างนี้เลยวะ
โง่อย่างแน่เนาะ
เขียนไง
เครียดอะไรกันหลายปีแล้วเนาะ ไปตั้งใจเฮ็ดงานไป
มันได้จริงๆไอ้พวกมโนเนี่ย
ของใครรู้ว่าจะบ้าง ไอ้พวกจับเสือมือเปล่าระวังไว้ให้ดี
ก็ดีนะไม่ได้ใช้อาหารล่อเหยื่อเลยเหยื่อมาเอง
เจ็บใจ เนี่ยเราเขามองไงเสิร์ฟเขาไม่มองเราเลยพอตัวนี้ใช้ไม่ได้นิดนึงมีดูอย่างนี้นะ
เออ
เฮ้ย อะไรวะ
นิ่งๆแต่ยิ่งใหญ่ครับ
ใช่
ครับ
ลูกกับไปขอเลี้ยง FC คนละแสนได้ไหม
ได้ครับขอบคุณครับทำไมน่ารักจังเลยอ่ะ
อันนี้เงินจากพี่คังก็ส่งพี่คังนะ
ได้
ไปก็ส่งไปนะ100,000เป็นเท่าไหร่เนี่ย เอางั้นไม่ต้องพูดเงินไทยแล้วกันขออย่างเลี้ยง ไปอย่างเลี้ยงคนละแสน
โอ้ยน่ารักจังเลยขอบคุณครับ
200,000นี่เอาไปให้เขา
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับน่ารักจังเลยขอบคุณนะ ขอบคุณครับไปแล้วนะคะบ๊ายบาย